สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวที่ phuket ค่ะ และเมื่อเราไปถึง phuket แล้วอีกจุดหนึ่งที่เราไม่ควรจะพลาดเลย ต้องไปถ่ายรูปต้องไปเช็คอินหรือไปชมไปดูให้ได้นะคะ ก็คือจุดชมวิวเครื่องบินขึ้นลงที่หาดไม้ขาว phuket ค่ะ และบรรยากาศจะเป็นยังไง เราตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เลยค่ะเรานั่งแกร็บมาจากโรงแรมนะคะมาถึงหาดไม้ขาวค่ะตรงจุดนี้ เราอยากไปชมเครื่องบินขึ้นลงนะคะแต่ปรากฏว่า เขาไม่ให้รถยนต์เข้าไปด้านในเราต้องมานั่งซาเล้งนี่ค่ะ คนละยี่สิบบาทนะคะไปจุดชมวิวเครื่องบินค่ะไปตอนนี้ซาเล้งหนุ่มหล่อขึ้นแล้วค่ะตอนนี้เรานั่งซาเล้งนะคะ จากหาดไม้ขาวแล้วก็จะไปชมวิว ชมวิวเครื่องบินนะคะที่ จุดชมวิวเครื่องบินหาดไม้ขาว สภาพการนั่งซาเล้ง ตอนนี้อยู่ที่หาดไม้ขาวค่ะนั่งรถซาเล้งมาจากจุดจอดรถนะคะแล้วก็มาถึงบริเวณที่จะชมวิวเครื่องบิน จ่ายค่ารถซาเล้งค่าโดยสารไปคนละยี่สิบบาทนะคะ ด้านนี้เขาจะบอกว่า Airport อะไรเนี่ยไม้ขาว phuket Viewpoint ถึงหาดไม้ขาวแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ จุดชมวิวเครื่องบินของหาดไม้ขาว phuket นะคะนี่ค่ะ Airport ไม้ขาว phuket Viewpoint Beach ค่ะ ที่บริเวณนี้ก็มีร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มเยอะแยะเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปค่ะจะไปชม เครื่องบิน เรามองไปด้านโน้นนะคะเป็น ท่าอากาศยานนานาชาติ phuket ค่ะ บริเวณในรั้วตรงนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นหาดไม้ขาว เห็นไหมคะ มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนมาเดินมาเล่นน้ำที่ชายหาดแล้วก็มารอชมเครื่องบิน นะคะ ได้ใกล้ชิดกับเครื่องบินอยู่บริเวณนี้ล่ะค่ะ ดูเครื่องบินกำลังจะลงนะคะ ตอนนี้มาชมเครื่องบินค่ะเครื่องบินกำลังจะลงเลยนะคะที่หาดไม้ขาว phuket ค่ะ อุ้ยตื่นเต้นเนี่ย ดูค่ะเครื่องบินลำนั้นกำลังจะมาดูนะคะว่าเราจะถ่ายรูปได้หรือเปล่า เนี่ย <laughs> นู้นกำลังจะมา กำลังมาค่ะกำลังมา อยู่บนหัวเราเลย Straight here here here.
Ja.
กระโดดไหม นี่แหละค่ะคือบรรยากาศ ตรงด้านหน้าสนามบินนานาชาติ phuket นะคะ ที่หาดไม้ขาว จุดชมวิวชมเครื่องบินที่เป็นที่นิยมนะคะใครมา phuket เนี่ยต้องมาชมจุดนี้ให้ได้หรือมาเช็คอินที่จุดนี้นะคะเดี๋ยววันนี้ผู้คนก็ไม่เยอะมากมายเท่าไหร่ไม่แน่นนะคะแต่ก็เยอะพอสมควรทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะที่นี่ จุดชมวิวเครื่องบิน หาดไม้ขาว phuket ค่ะ ชมวิวเครื่องบินเรียบร้อยนะคะเพลิดเพลินเจริญใจค่ะ ตอนนี้จะกลับไปที่รถกลับไปที่ลานจอดรถนะคะไปนั่งซาเล้งกลับ ซาเล้งคนละยี่สิบบาทนะคะไปกันค่ะนี่ก็คือบรรยากาศที่เรามาชมวิวเครื่องบินลงสนามบินนานาชาติ phuket นะคะที่หาดไม้ขาว phuket ค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะจบทริปลงไปละไปค่ะเรานั่งรถคันที่พวกเราเช่ามาไปที่สนามบินนะคะเตรียมตัวกลับบ้านเราค่ะไปกันค่ะ